ฉะนั้นที่ผมพูดคือ วันนี้เราเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้ว บางคนบอกว่าในอนาคตเราจะเจอปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนน้ำขาดแคลนทรัพยากร ไม่ต้องรออนาคตครับ วันนี้มีคนอีกหลายร้อยล้านคนไม่ต่ำกว่า800ล้านคน มีเงินไม่เพียงพอในการซื้ออาหาร มีคนอีกหลายพันล้านคน ที่ยังมี ปัญหาเรื่องของ หนี้สินหลายพันล้านคน ยังมีคนอีกหลายร้อยล้านคนถึงพันกว่าล้านคน ที่ขาดน้ำกินน้ำสะอาด ฉะนั้นที่ผมพูดคือไม่ต้องรออนาคตวันนี้เรามีความสุขเฉลิมฉลอง ในอีกหลายประเทศนะครับ กำลังทำสงคราม ตึกรามบ้านช่องพังทลายเกิดจากภัยพิบัติน้ำท่วมพายุ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอยู่ในบ้านอาคารตัวเองไม่ได้ มีอีกหลายครอบครัว ที่เกิดมาแล้ว มีลูกไม่สมประกอบ ไม่ใช่เขาไม่อยากให้ลูกเขาสมประกอบนะครับแต่เราต้องพูดถึงความจริง ฉะนั้น โลกใบนี้ไม่ได้สวยงาม แต่ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องยืนอยู่บนที่ที่สวยงาม ไม่ได้หมายถึงหลอกตัวเอง แต่ต้องยอมรับว่าเราเกิดคนเดียวเราตายคนเดียวบางคนบอกว่าตายหมู่อ่ะก็ยังต้องตายคนเดียวเพราะเราไม่ได้พาเขาไปลงโลงเดียวกัน ฉะนั้นที่ผมพูดคือวันนี้ถ้าเราประมาท แล้วเราไม่มีตัวช่วย เราก็จะเสียชีวิตได้ทุกวินาที วันนี้เราเดินบนท้องถนนเราเดินช้อปปิ้ง เราอาจถูกแทงถูกฆ่า ถูกข่มขืนแล้วฆ่าก็ได้ หรือเกิด เขาเรียกว่า terrorism เขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายวางระเบิด ก็มีคนตายแบบนี้มาแล้ว หรือทำงานอยู่ดีโรงงานระเบิด หรือว่า รถขนน้ำมันแก๊ส หรือสารที่เป็นไวต่อไฟเนี่ย ปรากฏระเบิดเราอยู่บนท้องถนนก็ตายด้วย ฉะนั้น วันนี้อย่าประมาท วิธีไม่ประมาทคือ อยู่กับตัวเองให้ได้เยอะๆอย่าร้องขอความช่วยเหลือโดยที่ว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าเราขอความช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้นะ ถ้าเราสร้างความทุกข์จากความช่วยเหลือของเราหยุด คนอื่นเขาก็ทุกข์ถ้าเรานำความทุกข์ไปให้เขา อยู่กับตัวเองให้ได้ไม่รู้สึกเหงาหงอยไม่รู้สึกว่าเดียวดายไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจโพเพทัสไม่ใช่แค่รักษาโรค แต่มันทำให้เราเกิดความสุขความปิติ สิ่งที่ผมพูดนี่คือผลประโยชน์ของมันแต่คุณผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ลงมือทำผมไม่สามารถบอกความรู้สึกตรงนั้นได้ทั้งหมด ตัวผมเองรู้ว่าเป็นอย่างไรคนที่ฝึกคนที่รู้จักรายการผม แต่ทั้งหมดแล้วมันราคา0 บาท ทุกขณะในชีวิตผม ผมอยากให้คนมีความสุขยิ้มได้ แต่สิ่งที่ทำให้ยิ้มได้ง่ายๆคือสุขภาพดี ถ้าผมบอกว่าผมมียาดี ผมกำลังกักตวงผลประโยชน์ ก็ไม่ต่างจากนักธุรกิจเปิดบริษัทขายยา ขายการรักษาทางการแพทย์เช่นโรงพยาบาลคลินิก นั่นคืออาชีพ เขาไม่ได้ช่วยเหลือมนุษยชาติอย่างแท้จริงแต่นั่นคือธุรกิจบนพื้นฐาน คุณต้องการ ฉันมีให้ คุณเอาเงินมาแลกเปลี่ยนฉันบริการแค่นั้น แต่สิ่งที่ผม นำเสนอหรือว่าที่ผมพูดอยู่ทุกวันเนี่ยคือเรามีลมหายใจไว้ทำไม แล้วถ้าเรารู้ว่ามันวิเศษ ลองลงมือทำ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันไม่ต้องใช้เงิน แล้วสิ่งที่ผมเป่าประกาศอยู่ทุกวัน มันเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล ไม่มีใครเชื่อผมแน่นอน ร้อยละ 99.99 เลยดีกว่า ไม่มีใครเชื่อคนเชื่อเรื่องแค่ยา สมมุติถ้าคุณผู้ชมท้องเสีย หรือว่าปวดหัว ถ้าไม่รู้จักลมหายใจโพเพทัส ไม่รู้จักการนอน 9-12 ชั่วโมงไม่รู้จักการทำ fasting น้ำดื่ม 6-8 ขวดขวดละ500 ซีซีไม่มีอาหารเลย แล้วคุณผู้ชม กินยา ไม่ไหวแล้วกินยาไปหาหมอ แอดมิดเสียเงินหมื่น 20,000 30,000 50,000แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้จักลมหายใจโพเพทัสปวดหัวลองฝึกลมหายใจ5นาทีดูรอบที่1ดีขึ้นอ่ะรอบที่2เบาขึ้นเยอะถ้าฝึกไม่เก่งนะรอบที่3หายเลย ยาก็ไม่ต้องกิน เคมีคอลในร่างกายก็ไม่ต้องรับสารตกค้างก็ไม่มีเนาะ ที่สำคัญไม่เสียเงินสักบาท แต่ใครจะเชื่อล่ะ ถ้าคุณผู้ชม กินยา10ครั้งก็เสียเงิน10ครั้งแต่ถ้าคุณผู้ชมลองลงมือทำ10ครั้ง คุณผู้ชมจะเอาเงิน10ครั้ง ในที่ต้องไปจ่ายยาทุกครั้ง เอาไปกินเอาไปใช้ที่อย่างมีความสุขกว่า เงินมีมาไม่ได้จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล เงินมีมาเพื่อให้เราอยู่อย่างสุขสบาย